ต้องบอกว่าประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะคะทั้งในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์สุขภาพหรือว่าแม้แต่ท่องเที่ยวค่ะมีการหมายมั่นปั้นมือด้วยนะคะที่จะให้ประเทศของเรานั้นเป็น
ค่ะ อืม
medical hub ของโลกเลยนะคะดังนั้นเองจึงเป็นที่มาของหลักสูตร Wellness and Healthcare ค่ะจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะไปติดตามรายงานพิเศษกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ประเทศไทย หนึ่งในประเทศที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ว่าเป็นศูนย์กลางในการบริการด้านสุขภาพและการแพทย์ จากบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเข้มแข็ง มีใจรักในการบริการ เครื่องมือที่ทันสมัย ในค่าใช้จ่ายที่ไม่แพง และยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย นอกจากนี้แนวโน้มการเข้าสู่สังคมสูงวัย อีกทั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น จากศักยภาพที่ประเทศไทยมี รวมถึงการเล็งเห็นถึงโอกาสในการเติบโตของธุรกิจด้านสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Wellness Tourism ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน จึงได้มีการจัดหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executive รุ่นที่ หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู เอช บี หนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสยาม Health Development ร่วมกับสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข The Department of Community and Global Health The University of Tokyo และหัวเว่ยเทคโนโลยีไทยแลนด์ เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตของประเทศไทยโดยสนับสนุนให้มีการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่ ซึ่งหลักสูตรนี้มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้บริหารธุรกิจ ด้าน Wellness และ Healthcare ให้พร้อมในการเป็นศูนย์กลางการบริการทางการแพทย์ของโลก
ต้องขอเรียนว่าหลักสูตร ดับเบิลยู เอช บี นะคะ คือ Wellness and Healthcare Business Opportunities for Executive นะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะทางด้านตัววิทยากร ซึ่งมาจากทุกภาคส่วน ซึ่งมีความเก่งและความโดดเด่นนะคะ ขณะเดียวกันผู้ที่เข้าอบรมแต่ละคนนี่เขาเรียกว่าตัว top top ของประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจากด้านตัวภาครัฐ ภาคเอกชน หรือทางด้านภาควิชาการนะคะ เป็นองค์ประกอบประกอบที่ลงตัวทำให้ตัวดิฉันเองที่เข้ามาเรียนในครั้งนี้นะคะ ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมากมาย ไม่ว่าจากทางด้านตัว wellness หรือ healthcare และก็ได้มองเห็นทางด้านตัวโอกาสอีกมากมายในการสร้างธุรกิจทางด้านตัว wellness and healthcare ต่อไปค่ะ
โครงสร้างหลักสูตรประกอบด้วย หนึ่ง ประเทศไทยศูนย์กลางบริการสุขภาพและการแพทย์ระดับโลก สอง สุขภาพ มิติใหม่ของความมั่งคั่ง สาม Digital Transformation กับอนาคตธุรกิจสุขภาพและการแพทย์ สี่ สังคมสูงวัย โอกาสใหม่แห่งธุรกิจ ห้า อุตสาหกรรมการแพทย์ในวิถีใหม่หลังโควิด สิบเก้า
สิ่งที่ประทับใจมากๆคือเพื่อนนะคะ คือเพื่อนแต่ละคนเนื่องจากว่าเราโชคดีมากเลยที่เราเรียนตอนที่มันเกิดโควิดพอการเกิดโควิดปุ๊บแทนที่เราเรียนจบภายในสี่เดือนครึ่งมันกลายเราเรียนถึงถึงหนึ่งปีนะคะแม้ว่าการเรียนจะมีเรียนอย่างไฮบริดคือออนไลน์บ้างออฟไลน์บ้าง แต่บางครั้งการออนไลน์ก็ไม่ทำให้เราห่างหายกันไปเลยนะคะเรากลับกลายมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการคุยกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงเรามีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ และการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งจุดนี้เป็นจุดเด่นมากๆของ ดับเบิลยู เอช บี ค่ะ ฝากเลยนะคะ ดับเบิลยู เอช บี นี่คือเป็นหลักสูตรที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจที่จะเข้ามาเรียนนะคะ เพราะในนี้มันไม่ได้มีแค่วิชาการ จะมีวิชาการองค์ความรู้แล้วก็ธุรกิจขณะเดียวกัน จะมีองค์ประกอบหลากหลายในนี้มากมาย รวมถึงตัวหลักสูตรตัววิทยากรเอง ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการกระตุ้นในการเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ได้ประโยชน์อย่างมากจริงๆ และนำไปใช้ในชีวิตจริงๆได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเสวนากลุ่มย่อย เพื่อให้เกิดการระดมสมองจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพต่างๆ และสร้างเครือข่ายสำหรับโอกาสใหม่ทางธุรกิจ ด้าน Wellness Wellness Tourism and Retirement Hub Digital Health and Telemedicine รวมถึงอุตสาหกรรมการแพทย์ อาหาร และยาในยุคหลังโควิด สิบเก้า หลังการปาฐกถาพิเศษ โดยนายกฤษดาจีนาวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง และปักฉิมกถา โดยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มไหสวนวิริยะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล มีการมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน ที่ผ่านการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน
สำหรับธุรกิจ Wellness and Healthcare นะคะ ถือว่าเติบโตมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะและยังจะมีโอกาสการเติบโตต่อเนื่องไปในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะสร้างทั้งความมั่นคงและก็มั่นคงให้กับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสามารถไปต่อยอดทั้งในรูปแบบของธุรกิจ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ เรื่องราวของกระแสการลงทุนในยุคปัจจุบัน เราควรจะมีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนอย่างไร ช่วงหน้ามีคำตอบมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร